สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะ ป้าบัวมาเก็บผักหลังบ้านเพื่อ จะไปลวกค่ะ ลวกกับน้ำพริก ป้าตำน้ำพริกหนุ่มไว้นะคะ นะคะ นี่ค่ะ ดอกแค กำลังติดดอกค่ะ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาแล้งเหลือเกินค่ะ รดน้ำเท่าไหร่ก็ไม่เปียกไม่ชุ่มเนาะ เนี่ยค่ะ เป็นดอกแคเตี้ยที่ป้าบัวเพาะเม็ดเอง เพาะต้นกล้าเอง ปลูกเองนะคะ กินเองค่ะ ได้แล้ว ดอกแคค่ะ แล้วก็ไปเก็บอย่างอื่น เพื่อนำไป กินกับน้ำพริกนะคะ ไปลวกกับน้ำพริก วัยผู้สูงอายุก็คือต้องกินผักค่ะ ผักก็คือเป็นผักหลังบ้านนี่แหละค่ะ นี่ อันนี้เป็น ผักกระถินค่ะ ผักกระถินเขาขึ้นเองค่ะ แต่ป้าบัวก็ เอาไว้ คือไม่ตัดทิ้งเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ผักกระถิน ถ้าอยู่ตามข้างถนนนี่ก็ เราก็ไม่ได้มีโอกาสไปเก็บเนาะ เราก็ เอาไว้ที่สวนเรานี่แหละค่ะ สวนเรา เก็บกิน ยามเช้ายามเย็นค่ะ ง่ายๆ สะดวก กับผู้สูงอายุค่ะ ผู้สูงอายุ ก็กินอันนู้นนิดอันนี้หน่อยค่ะ กินอันนู้นนิดอันนี้หน่อย ถ้าอยู่ตามข้างถนนนี่จะเป็นเพลี้ยนะคะ ผักกระถินนี่จะเป็นเพลี้ยหรือเป็นฝุ่นละอองหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ เราปลูกกินเองก็ดี นะคะ ผักกระถิน วัยผู้สูงอายุเนาะ ก็จะกลายเป็นผู้ป่วยค่ะ เป็นผู้ป่วยที่ป่วยเรื้อรังค่ะ เขาเรียกว่าป่วยเรื้อรังแต่ไม่ติดเชื้อนะ อยู่ในกลุ่มนี้ค่ะ คนไหนไม่เป็นก็คือถือว่าโชคดีค่ะ คนไหนเป็นแล้วก็ต้องหันมาดูแลสุขภาพใส่ใจตัวเองค่ะ เพราะว่าป้าทดลองกินแบบสเปะสปะแล้ว ไม่ดีค่ะ ไม่ดีต่อ สุขภาพไม่ดี เราต้องหันมาใส่ใจ การกินค่ะ ควบคุมการกิน นี่ผักก็ปลูกเองค่ะ ผักปลูกเอง อุ้ยหอม เนี่ยค่ะ กินอันนู้นนิดอันนี้หน่อยค่ะ ป้าบัว ตำน้ำพริกหนุ่มไว้ อันนี้กินสดนะคะ อันนี้กินสด นี่กินสด อยู่ในกลุ่มผู้ป่วยที่ เรื้อรังแต่ไม่ติดเชื้อ ต้องไปพบแพทย์พบหมอ ทุก2 เดือนค่ะ ต้องมาหันมาใส่ใจในการกิน อันนี้คะน้าเนาะ คะน้าถ้าไปลวกก็ต้องเอาต้นเล็กเนาะ นี่ คะน้า คะน้าอ่อนๆโป๊ะโป๊ะ หักโป๊ะโป๊ะ ค่ะ ไม่เอาไปเยอะเนาะ เอาพอกินค่ะ ป้ากินคนเดียว นี่ กินคนเดียวนี่ สำหรับผักลวกนะคะ สำหรับผักลวกก็นี่ ได้คะน้ากับ ดอกแค พอแล้ว หรือจะเอาหอม หอมก็อร่อยค่ะ อันนี้เริ่มเป็นเชื้อราละ เอาหอมสักหน่อย หอม หอมเบ่ง นี่ โอ้โห ดูใบ นี่ดู งามมาก เนี่ยค่ะ ถ้าเข้ามาในสวนแล้วเรามาเจอแบบนี้ หนอนชักใยนะคะ หนอนชักใบ ทิ้งเลยค่ะ เจอหอยเจออะไรก็ ฆ่าค่ะ ฆ่า ไม่บาปหรอกค่ะ ฆ่าหอย นี่ได้แล้วผักสดค่ะ มาด้านนี้ เก็บผักหน้าฝน ต้องล้างดีๆนะคะ นี่เห็นไหม เห็นไหม ตัวเลยนะคะเนี่ย และต้องล้างดีๆนะคะ เพราะว่า จะเป็นหอยแล้วก็จะเป็น หัดค่ะ เป็นทรายเป็นอะไรที่มันกระเด็นขึ้นเนาะ เนี่ยค่ะ ต้องล้างดีๆ ล้าง หลายๆน้ำ เนี่ยค่ะ อันนี้ป้าชอบกินมาก ก็กินอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ กินอย่างละนิดอย่างละหน่อย แล้วก็ปลูกแบบง่ายๆค่ะ ไม่ได้ยุ่งยากอะไร ปลูกใส่กระถาง เนี่ยค่ะ อันนี้ผักสดค่ะ กินผักสด แล้วก็เอาอันนี้สักใบสองใบ นี่ สักใบสองใบ กินอันนู้นบ้าง อันนี้บ้าง หันมาใส่ใจสุขภาพ ดูแลตัวเอง ได้แล้ว ไปค่ะ เสร็จภารกิจอะไรแล้วก็ต้อง มาเดินดูหอยค่ะ มาเดินดูหอย หอยทาก ฝนตกมาในหอยทาก ชมไม้มงคลด้วย <laughs> เป็นทางผ่าน อันนี้บำรุงหัวใจค่ะนี่ อันนี้คือบำรุงหัวใจนะคะ บำรุงสายตาค่ะ นี่เดี๋ยวอีกหน่อยเข้าพรรษาก็จะออก สวยค่ะ ไปค่ะ แล้วก็อันนี้ กระเจี๊ยบเขียวอีกหน่อยก็จะเป็นฝัก ป้าก็จะได้กินกระเจี๊ยบเขียว กินสด หรือต้มอะไรเนี่ย ค่ะ มาอันนี้อีกหนึ่งตัว อันนี้ก็เก็บกินได้เรื่อยๆนะคะ มะระขี้นกยักษ์ค่ะ เก็บกินได้เรื่อยๆค่ะ นี่ เก็บไปแล้วเราก็ต้องไปล้างหลายๆน้ำนะคะ นี่ ป้าดีใจมากๆค่ะ จากที่น้ำตาลป้าขึ้น200ก็ลงมาเหลือ131เนี่ยค่ะ ป้าก็ต้องมาใส่ใจ ควบคุมเขาให้ได้ค่ะ ผลไม้ถ้าเราอยากกิน ก็กินครั้งละ อย่างเป็นเงาะ เป็นลำไยเนี่ย กินได้อยู่ลูกนึงหรือ2ลูกค่ะ เพื่อพอหายอยาก เนี่ยค่ะ เดี๋ยวต้องเอาเชือกโปมามัดก่อน อันนี้กรอบค่ะ กรอบอร่อย กินกับน้ำพริกหนุ่ม นี่ค่ะ พอแล้วค่ะ พอแล้ว อันนี้ก็ นี่ อันนี้ก็เอาไว้กิน วันหน้าเนาะ นี่ค่ะ ยอดเริ่มชูแล้ว เดี๋ยวอีกสักประมาณเท่าไหร่ล่ะ <laughs> จะติดลูกให้ได้กินลูกค่ะ ไปค่ะ มาด้านนี้ มาดูถั่วป้าบัวเป็นถั่วพุ่ม ว้าว ถั่วพุ่มนี่ค่ะ ขึ้นทุกหลุม ขึ้นดีจัง นี่ค่ะ อันนี้ถั่วพุ่ม มาดูด้านนี้ อันนี้แตงร้าน แตงร้าน นี่ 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 โอ้ย ขึ้นดีจัง นี่ ป้าบัวเอาดิน ใบสามฉาลงเนาะ ใบสามฉาปั่น รวมดินรวมขี้หมูนี่ เห็นไหม ขึ้นดีจัง ขึ้นดี หญ้าก็ขึ้น ขึ้น เอาผักกระถินสักหน่อย นี่มีอยู่นี่อีก นี่ ผักกระถิน นี่ ผักกระถินริมรั้ว เนี่ยค่ะ ริมรั้วจริงๆ ถ้ามันอยู่ไกลนะ อยู่ข้างถนนอยู่ไกลนี่เราก็ไม่ได้กินหรอกค่ะ นี่ปลูก ไม่ได้ปลูกนะคะ มันขึ้นเอง เอาไว้นี่แหละ ไว้บ้านเรา เนี่ยค่ะ พอแล้วค่ะ นี่ อันนี้ก็เป็นตำลึงป้าจะทำค้างให้ขึ้น เอาไว้ต้มจืด นี่ค่ะ ตำลึง นี่ตำลึงมันมีตัวผู้ตัวเมียนะคะ เดี๋ยวป้าจะให้ดู อันนี้ตัวผู้นะคะ ใบแฉกๆแบบนี้ ตำลึงตัวผู้ มาดู อันนี้ตำลึงตัวเมีย นี่ อันนี้ตำลึงตัวเมีย แล้วมาดู เนี่ยค่ะ เห็นไหม เขาบอกว่าไอเนี้ย กินแล้วจะท้องเสีย เนี่ยตำลึงตัวผู้ อันนี้ตัวเมียใบจะแบบนี้ นะคะ ป้าก็เลยเนี่ยเห็นไหม เขาขึ้นเอง เดี๋ยวป้าจะเอาไว้ ทำ เชือกร้อยขึ้นมาแถวนี้แล้วก็ให้เขาขึ้น เอาไว้เก็บ ลวกเก็บต้มจืดค่ะเนี่ยค่ะ จ้าป้าก็พาเก็บผักเนาะเพื่อดูแลสุขภาพ เพราะว่าเราอยู่ในกลุ่ม ผู้ป่วย เรื้อรังแต่ไม่ติดเชื้อค่ะ ในกลุ่มนี้เนาะต้องมาดูแลตัวเองค่ะ ค่ะเนี่ยค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะคะ คลิปนี้ป้าก็ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ